ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูบุญก็มาหัวข้อ Random นะคะในหัวข้อมีคนรอคอยการติดต่อพูดคุยสื่อสารกับคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นพลังงานรวมที่ไม่ได้เจาะจงพลังงานใดพลังงานหนึ่งนะคะถ้าฟังแล้วมันตรงมันใช่มันดีต่อใจอย่าลืมนะคะกดถูกใจกดติดตามให้กับช่องนี้ของครูบุญเพื่อจะไม่พลาดคลิปพลังงานดีๆต่อไปนะคะขอเช็คพลังงานหลัก Random นี้เช่นเดิม พลังงานหลักพวกคุณเป็นใครอะไรอย่างไรนะคะ Random นี้ พลังงานหลัก Random นี้เป็นใครคะ ราชาถ้วยนะคะ พลังงานหลักเด่นว่าคุณอาจจะเพิ่งไปตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือคุณมีความรักนั่นเองนะคะ มีความรักในหัวใจ ไพ่แปดดาบ คุณมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ เข้ามาแบบตกหลุมรักคุณโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นเพศหญิง แต่คุณค่อนข้างมีกำแพงใจนะคะ ปิดกั้นไม่อยากจะเปิดรับเปิดใจเท่าไหร่กับความรักความสัมพันธ์นี้ แปดถ้วยค่อนข้างเบื่อหน่ายกับชีวิตในช่วงนี้มากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเก้าดาบ ช่วงนี้ค่อนข้างคิดมากเครียดกังวลใจ มีเรื่องให้คิดหนักมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ พลังงานหลักบางคนในช่วงนี้ชีพจรลงเท้า เดินทางบ่อยไม่ค่อยอยู่ติดที่ติดทางเท่าไหร่ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน ไปนู่นมานี่มานั่นนะคะ ถ้าคุณเป็นเพศชายมีเกณฑ์ว่า คุณจะไปเจอความรักระหว่างการเดินทางนะคะ คุณตกหลุมรักใครสักคนหนึ่ง ในระหว่างที่คุณมีการเดินทาง แต่ถ้าคุณเป็นเพศหญิง อาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาตกหลุมรักคุณแต่คุณค่อนข้างยังไม่อยากจะเปิดใจเท่าไหร่ คุณค่อนข้างมีกำแพงใจ มี safe zone มี comfort zone ในชีวิต Random นี้พลังงานเด่น ธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิก ธาตุลมกุมตุลมิถุนและธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่เด่นๆเลย Random นี้ใครที่รอคอยการติดต่อพูดคุยสื่อสารกับคุณคะ Random นี้ คนคนนี้นะคะ The Fool ออกมาเลยนะคะ เด่นมากว่าจะเป็นคนที่อยู่ไกลกับคุณมากๆ อยู่ห่างกับคุณมากๆ คนคนนี้เป็นคนรักอิสระ เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ยังเป็นคนโสดนะคะ เด่นว่าจะเป็นชาวธาตุลม ราศีกุม ตุล มิถุน หกไม้ คนคนนี้นะคะ น่าจะเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน มีชื่อเสียงเด่นดังนะคะ สังคมให้การยอมรับนะคะ สังคมค่อนข้าง เชื่อมั่นในความสำเร็จของเขานะคะ แล้วก็อยู่ในจุดที่สปอตไลท์ส่องถึงนะคะ หกไม้นี้ สองเหรียญ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่เคยอยู่ในชีวิตคุณนะคะ หรือแบบเคยกลับไปกลับมาในชีวิตคุณนั่นเอง The Emperor ราศีเมษนะคะ ที่เด่นชาวต่างชาติ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว อาจจะเป็นคนที่ทำงานนะคะ ที่อยู่ที่เดียวกับคุณ เป็นระดับ เจ้าของบริษัท หัวหน้างานนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีอำนาจมี power พอสมควร มีลูกน้องมีบริวาร สามเหรียญ เด่นว่าคนคนนี้เป็นคนที่เคยทำงานกับคุณ เคยเจอกันแล้วรู้จักกันแล้วนะคะ ติดต่อพูดคุยช่วยเหลือกันในเรื่องของการทำงานเป็นหลักเลย สามเหรียญนี้ อยู่ในที่ทำงานคุณอย่างแน่นอนหรือ เคยช่วยเหลือ support กันในเรื่องของการงานและการเงิน เคยให้ความช่วยเหลือกันนะคะ คนคนนี้ สี่ถ้วยเป็นคนที่คุณไม่ค่อยอยากจะเปิดรับเปิดใจให้เขาเท่าไหร่ ไม่ว่าจะในสถานะคนเคยคบหรืออาจจะไม่ได้เคยคบ แต่เขาเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ มาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้ แต่คุณไม่อยากรับนะคะ ในช่วงเวลานั้น สี่ดาบ คนที่เคยหยุดพักหยุดนิ่งนะคะ เด็กถือดาบ พลังงานคนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย อาจจะเป็นคนใจร้อนหน่อย เอาแต่ใจหน่อย คิดเร็วทำเร็ว เป็นคนดื้อนะคะ จัสติก ราศีตุลที่เด่นและ เด่นมากว่าอาจจะทำงานอะไรเกี่ยวข้องกับกฎหมาย ทนาย ผู้พิพากษาอัยการ ข้าราชการนะคะ คนคนนี้ หกดาบ คนที่คุณเคยหันหลัง move on ออกมาจากความรักความสัมพันธ์ บางคนคือสามีนะคะ คนที่เคยเลิกราหย่าร้างกัน เคยมีปัญหาเรื่องกฎหมายด้วยกันนะคะ คนคนนี้ เนี่ย สี่ไม้ชัดเจน คนที่อาจจะแต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว เป็นครอบครัวกัน ทำไมเขาถึงรอคอยการติดต่อพูดคุยสื่อสารกับคุณนะคะ ครูบุญจะมาเจาะให้ลึกๆเลยนะคะ ทำไมคะ ทำไมเขาถึงรอคอย แปดถ้วย ทำไมเขาถึงรอคอย อัศวินไม้ ทำไมเขาถึงรอคอย เพราะเขารู้สึกเสียดายนะคะ เสียดายวันเวลาที่เคยคบกัน เสียดายวันเวลาที่เคยรักกันนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณเคยเป็นครอบครัวกันแล้ว เขาเสียดายคุณว่าง่ายๆเลย เขายังคิดถึงคุณ อัศวินไม้อยากจะเดินทาง อยากจะ take action อยากจะมาหาคุณ สองดาบ กำลังตัดสินใจชั่งใจอยู่คนคนนี้ หกเหรียญ ทำไมเขาถึง รอคอยคุณ คุณเคยดีกับเขา หกเหรียญนี้ บางคนอาจจะเคย support ดูแลกันในเรื่องของการงานการเงิน เคยอุปถัมภ์ช่วยเหลือกันในเรื่องการเงินนะคะ บางคนคุณอาจจะให้เขายืมเงินได้นะคะ หกเหรียญนี้ เขาเคยขอความช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินหรือตัวคุณ เคยไปช่วยเหลือเขาในเรื่องของการเงินนั่นเอง หกเหรียญนี้ คุณเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตามากๆ คุณช่วยเหลือเขาตลอดที่ผ่านมาทำให้เขา ค่อนข้างคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงแล้วก็เสียดายมากๆ อยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณเนี่ย หนึ่งถ้วยอยากจะมาขอคืนดีว่าง่ายเลย อยากจะมาง้องอนนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อยากจะมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เด็กถือไม้ ห้าถ้วย เขาเสียดายคุณชัดๆนะคะ ห้าถ้วย เสียดาย เสียใจ ผิดหวัง รู้สึกว่าเหมือนตัวเองเนี่ยพลาดโอกาสไปหรือทำพลาดนะคะ ทำพลาดกับความรักที่ผ่านมา หรือเขาอาจจะไปเลือกผิดได้นะคะ คนคนนี้ เดทเนี่ย คุณกับเขาชัดเจนมากว่าเคยเลิกราหย่าร้างกัน ราศีพฤศจิก ห้าไม้ เคยทะเลาะขัดแย้งกัน เคยมีความคิดเห็นทัศนคติที่ไม่ลงรอยกัน ถ้าไม่ใช่สามีภรรยากันก็เป็นคนที่เคยให้คำปรึกษาช่วยเหลือกันในเรื่องของการงานชัดเจนมากๆ เอ็มเพส คุณคือแม่ของลูก คุณคือผู้หญิงที่ดีที่สุดนะคะ ผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบ เพอร์เฟกต์ ที่สุดสำหรับเขานะคะ ดี เอ็ม เพส นี้ชัดเจนมากๆ เขาอาจจะเคยไปเลือกใครที่คนคนนั้นเขาไม่ได้แบบดีพร้อมเท่ากับคุณนะคะ ดี เอ็ม เพส มากับ The Emperor มีเกณฑ์ว่าคุณกับเขาเป็นคู่ คู่บุญคู่บารมีกันนะคะ ถ้าไม่ใช่คนที่เคยเลิกราหย่าร้าง นั่นแปลว่าเขาเคยมีประเด็นนะคะ เคยมีประเด็นเลิกราหย่าร้างมา เคยเจอความรักความสัมพันธ์ toxic ดราม่ามากๆนะคะ คนคนนี้แล้ว พอเขาจบนะคะ จบกระบวนการจากคู่กรรมเขาถึงจะได้มาโคจรลงเอยกับคุณนั่นเองนะคะ คนคนนี้เพราะว่าเขาเป็นคู่คุณนะคะ คู่บุญคู่บารมีด้วยนะคะ ไพ่หกเหรียญก็ชัดเจนว่าเป็นคู่ที่เคยเกื้อกูลกันมาตั้งแต่อดีตชาติ ไพ่สี่ไม้ก็เช่นกันนะคะ เป็นไพ่คู่ จัสติสก็ไพ่คู่และสิบถ้วยเนี่ย เขาอยากแต่งงานลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ถ้าคุณกับเขาไม่รู้จักกันเลย แปลว่าคนคนนี้เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากจะแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณ ถ้าเป็นคนเก่าก็แปลว่าเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดแล้วในชีวิตของเขานั่นเอง เก้าดาบนะคะ ความเครียด ความวิตกกังวล เขาอาจจะได้รับกรรม ถ้าเขาเป็นคนเก่า แปลว่าเขาไปรับกรรมกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณแล้วทำให้เขาเนี่ยสำนึกได้นะคะว่าใครคือคนที่ดีกับเขาจริงๆ เด็กถือเหรียญอยากจะขอโอกาสเดอะซันนะคะ ไพ่ปิดจบมาดีมาก เขาทบทวนมานานแล้วไปตกผนึกมาแล้วนะคะ แฮงแมนนี้เกิดการตื่นรู้แล้วว่า คนที่ใช่ของเขาคือใครแล้ว เดอะซันมีเกณฑ์ว่า เขาจะเข้ามาสร้างความสุขให้คุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆก็แปลว่า คนใหม่คนนี้เป็นคู่ของคุณจริงๆ แล้วก็จะเข้ามาเป็นความสุขความสมบูรณ์ให้กับชีวิตคุณหลังจากที่เขาหรือคุณผ่านความรัก toxic ดราม่ารักแบบคู่เวรคู่กรรมต่างๆนานามานะคะ คนคนนี้ พลังงานที่เด่นวันอาทิตย์ วันศุกร์นะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ครูบุญพูดไปแล้วเนาะ นะคะ ที่เด่นนะคะ แล้วก็ราศีตุล ท่านใดมารับชมแล้วนะคะ รู้สึกดีนะคะ ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามให้กับช่องนี้ของครูบุญด้วยนะคะ